ครับ ไปอีกคลิปหนึ่งพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งอ้อยล้ม ฝนตกเมื่อคืน ตกแฮงอ้อยล้ม ดินหล่ม ล้มเมิดหมดพี่น้อง อ้อยครับ สูงๆ งามๆ ล้มเลย ตลอดแค่แหลเลย นี่พี่น้อง อ้อยล้ม ฝนตกเมื่อคืน ล้มแบบนั่นเลยบัด คือล้ม นี่ อากาศฟาดเลยหอดพุ่น ไปย่างเลาะเบิ่งป่าอ้อยละพี่น้องเอ้ย เบิ่งอ้อยล้มนำกัน ฟังทางพุ่นละ ล้มคัก ก็ล้ม นี่กล้วยล้มพี่น้อง ให้พี่น้องมาเบิ่งอ้อยล้ม ฝนตกเมื่อคืนนี่ ตกแฮงหลายล้มนี่ เอ้ยเนาะ อ่ะ ล้มก็ล้มหั่นละ เออ เฮ็ดจั่งใด ล้มก็จ่งไว้นี่ละพี่น้องเอ้ย ครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับเด้อ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้